เป็นคนแก่ใครๆก็เป็นได้ แต่การจะมีความเป็นผู้ใหญ่ คนแก่บางคนก็ยังไม่เคยเป็น เรื่องราวของพ่อหนุ่มแฮกเกอร์ที่เคยทำให้ตลาดหุ้นพังพินาศย่อยยับจากความรู้เท่าไม่ถึงการในวัยเด็ก แต่ถึงพ่อหนุ่มคนนี้จะเก่งเรื่องไอทีแค่ไหน เขาก็ต้องมาเจอกับแฮกเกอร์ที่เหนือกว่า ที่พยายามจะทำให้พ่อหนุ่มแฮกเกอร์กลายเป็นจำเลยของสังคม ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องราวดูเด็ดเผ็ดมันขิงกันไปขิงกันมา เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้ใครมันจะไปยอม แล้วเรื่องราวของการต่อสู้ในโลกไอทีจะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ เจาะรหัสอัจฉริยะ ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ฝูงตำรวจที่กำลังแห่มาที่บ้านดวงซวยหลังนี้ นั่นก็เพราะเกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉินที่ทำให้ตำรวจทั้งกรมต้องพากันแห่มา ซึ่งเหตุร้ายที่น่าหวาดผวา ก็คือการที่เด็กน้อยที่ชื่อเดทซึ่งมีอายุ 11 ปีคนนี้ ได้กระทำการปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์จนทำให้คอมพิวเตอร์ที่ควบคุมระบบต่างๆ เสียหายถึง 1,507 ระบบ แถมไอไวรัสนี่มันก็ยังทำให้ระบบตลาดหุ้นในวอลล์สตรีทเสียหาย จนหุ้นในนิวยอร์กทั้งหมดร่วงดิ่งลงถึง 7 จุด ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายที่มากเกินกว่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้ศาลก็เลยตัดสินให้บักเดทและครอบครัวถูกปรับเป็นจำนวนเงิน 45,000 ดอลลาร์พร้อมทั้งบักเดทก็จะไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าจะมีอายุถึง 18 ปีเพราะมันอาจจะทำให้ประชาชนคนทั่วไปต้องพากันเดือดร้อนเป็นวงกว้างเนื่องจากการกระทำของบักเดทมันคือการก่ออาชญากรรมชัดๆอายุเท่ามึงกูยังดีดลูกแก้วอยู่เลยหลายปีผ่านไปบักเดทในวันนั้นก็กลายมาเป็นบักเดทตัวบักควายที่ตอนนี้เขามีอายุ 18 ปี และหลุดพ้นจากการถูกทำโทษแล้ว และก็นั่นแหละครับบักเดทก็เริ่มใช้คอมเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง หลังจากที่อดอยากปากแห้งมานาน แต่การที่บักเดทโดนศาลตัดสินในวันนั้น มันก็ทำให้เดทพ่อต้องเลิกกับเดทแม่เนื่องจากปัญหาทางการเงินที่ถูกศาลสั่งปรับไปตั้ง 45,000ที่บ้านแตกสาแหรกขาดก็เกิดจากฝีมือกูเองเนี่ยแหละแต่บักเดทก็ยังไม่เข็ดและพยายามจะแฮกระบบของสถานีโทรทัศน์แต่มันก็ดันมาติดที่แฮกเกอร์อีกคนบักเดทเห็นแบบนั้นก็โคตรเซ็งเพราะดูเหมือนว่าไอ้แฮกเกอร์คนนี้มันจะเก่งกาจกว่าเขาเป็นอย่างมาก แต่บักเดทก็ไม่ยอมและพยายามจะแย่งชิงข้อมูลเพื่อจะได้โชว์ว่ากูน่ะเหนือกว่า แต่มันก็ต้องพ่ายแพ้เพราะประสบการณ์ยังน้อยเกินไปทำให้มันหลุดออกจากระบบไปซะอย่างนั้นอ้าวอะไรวะแพ้เฉยเลยจากนั้นบักเดทก็ออกจากห้องมาหาอะไรกินเพราะหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันแต่แม่ก็เลยบอกว่าวันนี้เราจะต้องย้ายกลับไปอยู่ที่นิวยอร์กหลังจากที่เร่ร่อนไปอยู่หลายที่เพราะเด็กแม่ต้องเปลี่ยนงานเนื่องจากงานที่ทำอยู่ตังมันไม่พอที่จะยาไส้ซึ่งมันก็ทำให้บักเดทต้องเปลี่ยนที่เรียนใหม่ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในปีสุดท้ายก่อนที่จะเรียนจบ high school และพอบักเดทโผล่มาที่โรงเรียนมันก็พยายามถามไอ้เด็กพวกนี้ว่าจะต้องไปรายงานตัวที่ไหนซึ่งมันก็มาเจอกับแม่สาวคนนี้ที่เหมือนจะเป็นคนดีและพาบักเดทไปที่ห้องเรียนเธอมีชื่อว่าเคทลิบบี้เรียกน้องลิบบี้กันแล้วกันจะได้ไม่งงเราเดี๋ยวจะเหมือนเคทเดทเดทเคทแต่น้องก็ไม่ได้เรียนห้องเดียวกับบักเดททำให้บักเดทเสียอกเสียใจ เนื่องจากรู้สึกชอบน้องลิบบี้ตั้งแต่แรกเจอแต่ก่อนที่น้องลิบบี้จะไปเข้าเรียนเธอก็ได้บอกกับบักเดดว่าด้านบนดาดฟ้าของโรงเรียนมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากถ้าอยากจะเห็นก็ขึ้นไปดูได้เลยบักเดดที่เป็นคนขี้สงสัยก็เลยรีบขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อจะดูว่ามีสระน้ำจริงหรือเปล่าแต่พอมันขึ้นมาถึงมันก็ดันเผลอปิดประตูดาดฟ้าจนทำให้ไม่สามารถกลับลงไปได้แถมบนนี้ก็ไม่ได้มีสระว่ายน้ำแต่ดันมีแต่พวกนักเรียนหน้าใหม่ที่ถูกหลอกให้ขึ้นมาดูสระว่ายน้ำกันหมดทุกคนแต่มันก็ต้องสวยยิ่งกว่าเราจะจู่ฝนมันก็ตกอย่างหนักทำให้บักเดดและนักเรียนใหม่ทั้งหมดต้องมีสภาพเละตุ้มเป๊ะอย่างกับว่าไปเล่นน้ำมาจริงๆนี่ไงล่ะอยากจะดูสระว่ายน้ำและอีกสักพักบักเดดก็มาเรียนวิชาคอมแต่มันก็ไม่ได้สนใจการเรียนและมุ่งไปที่การแฮกระบบของโรงเรียนโดยการเอาชื่อไปใส่ในคาบเรียนที่อยู่ในห้องเดียวกันกับน้องลิบบี้เราอยากจะอยู่ใกล้น้องถึงแม้ว่าน้องจะแกล้งมันตั้งแต่วันแรกที่เจอก็ตามผู้หญิงแกล้งแปลว่าผู้หญิงรักแต่มันก็ทำให้ไอ้เพื่อนคนนี้เห็นว่าบักเดดมันโคตรจะเก่งและสามารถแฮกคอมในโรงเรียนได้อย่างรวดเร็วทั้งที่เพิ่งจะมาเข้าเรียนแท้ๆทำไมมันเก่งจังวะมันก็เลยเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับบักเดดเพื่อจะชวนบักเดดเข้าแก๊งมันมีชื่อว่าฟีกและในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆไอ้นี่ก็วิ่งปรีเข้ามาแล้วบอกว่าอยากจะเข้าร่วมกับบักฟีกเพราะทุกวันนี้ไม่มีใครเล่นกับมันเลยสักคนมันมีชื่อว่าโจอี้ซึ่งมันก็เป็นคนที่เก่งเรื่องคอมแต่ก็ไม่มีใครคบเพราะชอบทำอะไร และทำตัวเฉมๆไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปก็กูมันอินดี้เวลาต่อมาบักเดดก็มาที่ผับตามที่บักฟีได้นัดเอาไว้ซึ่งมันก็ทำให้บักเดดมาเจอกับน้องลิบบี้ที่กำลังยืนเล่นเกมอย่างเมามันมันก็เลยเดินเข้ามาดูและพูดกระแนะกระแหน่ใส่น้องลิบบี้อย่างกับว่ามันสามารถเล่นได้ดีกว่าทั้งที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยสักครั้งน้องลิบบี้ก็เลยบอกว่าถ้ามึงคิดว่ามึงเก่งนะก็เอาชนะกูให้ได้ดิบักเดดที่ไม่เคยยอมใครก็เลยโชว์ให้น้องลิบบี้ชมซึ่งมันก็ใช้หัวสมอง IQ ล้านแปดที่มันมีความอัจฉริยะในด้านนี้อยู่แล้วทำให้บักเดดที่ไม่ได้มีดีแค่ปากเอาชนะน้องลิบบี้ไปได้อย่างง่ายดายน้องลิบบี้ที่เห็นก็ไม่ชอบใจเพราะไม่เคยมีใครชนะเธอได้นอกจากบักเดดเด็กใหม่คนนี้นี่แหละแต่ถึงบักเดดจะพยายามทำตัวให้น้องลิบบี้เห็นว่ามันน่ะเจ๋งน้องลิบบี้ก็ไม่ได้สนใจและไปกับหนุ่มนักเรียนเก่าเพราะปกติน้องลิบบี้ไม่เคยสแวกแกกับใครเป็นตัวเป็นตนสักทีเมื่อไหร่ที่เบื่อกูก็เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะของมันจำเป็นต้องใช้บักเดดก็เลยรีบกลับมาที่บ้านและใช้คอมแฮกเข้าไปในระบบของโรงเรียนเพื่อจะตั้งเวลาน้ำดับเพลิงอัตโนมัติเพราะยังอยากจะแก้แค้นไอ้พวกเด็กใหม่ที่บังอาจทำให้เขาต้องขึ้นไปตากฝนบนดาดฟ้านั่นแหละครับพอถึงเวลาที่บักเดดได้คีย์เอาไว้น้ำดับเพลิงก็พุ่งออกมาจากฝ้าทำให้นักเรียนทุกคนเละตุ้มเป๊ะโดยที่บักเดดก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยสักนิดเพราะเตรียมร่มมากางรอเอาไว้แล้วสมน้ำหน้าเป็นยังไงล่ะโดนคืนซะบ้างและอีกสักพักบักเดดก็มาเรียนหนังสือในห้องของน้องลิบบี้ทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ได้มีชื่อเรียนในห้องนี้ตั้งแต่แรกน้องลิบบี้ก็เลยถามอาจารย์ว่านี่มันเข้ามาเรียนได้ยังไงอาจารย์ก็เลยบอกว่าบักเดดมันมีชื่อเรียนในคาบนี้ส่วนบักเอมานูเอลที่เคยเรียนอยู่ในคาบนี้ประจำกลับไม่มีชื่อเรียนซะอย่างนั้นอ้าวอะไรวะอยู่ดีๆก็กลายเป็นส่วนเกินน้องลิบบี้ที่รู้แบบนั้นก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากเธอก็เลยคิดว่าบักเดมันน่าจะมีของถึงทำให้ได้มาเรียนห้องนี้แบบไม่มีเหตุมีผลเลยสักนิดมันทำได้ยังไงวะเวลาต่อมาไอ้พวกนี้ก็มานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสัพเพเห ระซึ่งบักโจอี้ที่อยากจะอวดเพื่อนก็บอกว่าเมื่อวานกูเล่นคอมไปเรื่อยแต่แล้วก็ดันเข้าไปในระบบของธนาคารจนทำให้ตังใน ATM ดวงซวยไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติโดยที่มันก็ไม่ได้ตังค์สักบาทก็แค่ทำให้ตังไหลออกมาเฉยๆบักเดก็เลยพูดว่ามึงใช้คอมในบ้านของตัวเองเข้าไปป่วนระบบของแบงค์เนี่ยนะมึงโง่หรือบ้าวะบักโจอี้อ้าวจะขิงซะหน่อยแสดงความโง่ให้เพื่อนๆดูเฉยเลยแต่ถึงบักโจอี้จะโดนด่ามันก็ยังไม่เข็ดหลาบและแฮกเข้ามาในระบบของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ชื่อเอลลิงสันซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการเดินเรือและมีธุรกิจขนส่งน้ำมันเรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่มั่งคั่งและมีมูลค่าทรัพย์สินสูงเป็นอย่างมากบักโจอี้ที่ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรก็เลยก๊อปปี้ไฟล์ขยะจากในระบบเซิร์ฟเวอร์ที่บริษัทนี้ได้แช่ทิ้งเอาไว้แต่โปรแกรมเมอร์ของบริษัทนี้ก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและพยายามค้นหาพิกัดของบักโจอี้เพื่อจะได้ส่งตำรวจไปจับมันจะได้เลิกทำอะไรแบบนี้สักทีซึ่งหัวหน้าโปรแกรมเมอร์ที่มีชื่อว่ายูจินเรียกสั้นๆว่าบักยูก็สามารถค้นหาที่มาของแฮกเกอร์จนได้รู้ว่าแฮกเกอร์คนนี้น่ะอยู่ที่ไหนแต่บักโจอี้ก็ก๊อปปี้ไฟล์ขยะได้เพียงแค่เครื่องเดียวเพราะจู่ๆเด็กแม่งก็เข้ามาและปิดคอมซะอย่างนั้นรอตอนนี้ถึงเวลาที่บักโจอี้ต้องนอนแล้วบอกแล้วไงว่าอย่าดื้อกับแม่บักโจอี้ที่โคตรจะเซ็งก็เลยรีบเอาแผ่นดิสไปซ่อนเพราะกลัวว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไอแผ่นดิสนี่จะเป็นหลักฐานชั้นดีที่ทำให้มันต้องเข้าไปอยู่ในซังตีแบบถาวรแน่นอนต้องหมกเอาไว้ก่อนแต่มันก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะพอถึงตอนเช้าตำรวจก็พากันแห่บุกมาแล้วรวบตัวบักโจอี้พร้อมกับยึดคอมไปด้วยเป็นยังไงล่ะซนดีนักในขณะเดียวกันที่บักยูที่มาเข้าร่วมประชุมกับฝ่ายบริหารเพื่อจะบอกว่ารหัสที่พวกคุณใช้ในการล็อกอินระบบมันเป็นรหัสที่โคตรจะกากเพราะคนส่วนใหญ่จะใช้ password จากสิ่งรอบตัวทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเลขบัตรประชาชนหรือวันเดือนปีเกิดซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แฮกเกอร์พวกนี้ค้นหาได้แล้วก็เจาะเข้ามาในระบบของเราได้อย่างง่ายดาย password พวกมึงกากเกินไปซึ่งการจะเปลี่ยนแค่ password มันก็เหมือนจะไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้ระบบของบริษัทถูกควบคุมโดยแฮกเกอร์ที่ใช้นามว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีซึ่งมันก็เป็นชื่อไวรัสคอมที่ก่อกินระบบของบริษัทนี้จากนั้นโปรแกรมไวรัสมันก็บอกว่ามันจะใช้บริษัทนี้เป็นตัวประกันเพื่อแลกกับตังค์5ล้านดอลโดยที่พวกมึงจะต้องโอนมาให้กูภายใน7วันไม่อย่างนั้นเรือของบริษัทนี้จะล่มแบบล่มกันแบบรายวันจะไม่เหลือเรือให้ใช้งานอีกต่อไปผู้บริหารทั้งหลายที่รู้แบบนั้นก็ถามว่าพวกเราจะทำยังไงกันดีบักยูก็เลยบอกว่าตอนนี้กูจับแฮกเกอร์ได้แล้วซึ่งมันก็คือบักโจอี้ที่บักยูพูดถึงโดยที่บักโจอี้ก็ไม่ได้เป็นคนปล่อยไวรัสก็แค่ก๊อปปี้ไฟล์ขยะไปอย่างเดียวไม่ได้จะมาปล้นตังจากบริษัทนี้แต่อย่างใดนั่นแหละครับแท้จริงแล้วคนที่เป็นคนปล่อยไวรัสมันก็คือบักยูเองนั่นแหละนั่นก็เพราะมันต้องการจะแฮกเอาตังจากบริษัทเนื่องจากเงินเดือนที่ได้จากการว่าจ้างไม่พอที่จะทำให้รวยเป็นเศรษฐีมันก็เลยแฮกบริษัทนี้ซะเองโดยที่จะโยนความผิดให้กับแฮกเกอร์คนอื่นแผนแม่งโคตรจะล้ำลึกแต่มันก็เหมือนจะยังไม่เข้าแผนเพราะตำรวจก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะกล่าวหาบักโจอี้ว่าเป็นคนที่ปล่อยไวรัสและกำลังเรียกค่าไถ่จากบริษัทนี้ตำรวจก็เลยต้องปล่อยตัวบักโจอี้ทั้งที่ความจริงบักยูมันอยากจะให้ขังบักโจอี้ใจแทบขาดกำลังจะเนียนอยู่แล้วเชียวแต่ก็เพียงเวลาไม่นานตำรวจพวกนี้ก็พบว่าบักเดสที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกับบักโจอี้มันเคยมีคดีเกี่ยวกับการปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์มาก่อนบักยูก็เลยบุกมาที่บ้านของบักเดสเพื่อจะถามว่าแผ่นดิสที่มึงก๊อปปี้ไฟล์ขยะไว้อยู่ไหนเนื่องจากไฟล์ขยะที่บักโจอี้มันก๊อปปี้มีข้อมูลของโปรแกรมไวรัสที่บักยูมันพยายามลบทิ้งซึ่งมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีที่จะบอกว่าไวรัสตัวนี้มันเป็นฝีมือของบักยูเองนั่นแหละแต่บักเดสที่ไม่รู้เรื่องจริงๆก็บอกว่ากูไม่มีแผ่นดิสซึ่งบักยูที่เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าบักโจอี้น่าจะซ่อนแผ่นดิสโดยที่บักเดสก็ไม่รู้เรื่องจริงๆมันก็เลยเกลี้ยกล่อมบักเดสเพื่อจะให้บักเดสมาเข้าพวกเพราะคิดว่ามันน่าจะดีถ้าหากมีแฮกเกอร์ตัวเป้งมาเป็นลูกน้อง ช่วยเขาหน่อยนะตัวเองแต่บักเดดก็ไม่สนใจแล้วบอกว่ากูไม่ชอบเป็นลูกน้องใครแค่ทุกวันนี้เด็ดแม่ใช้นิดใช้หน่อยกูก็ไม่อยากจะทำเลยสักนิดแม่งทำไมขี้เกียจจังวะซึ่งมันก็ทำให้บักยูหงุดหงิดมันก็เลยทุบข้าวทุบของในห้องของบักเดดเพราะว่าความจริงมันก็เป็นคนขี้เกียจเหมือนกันอ้าวอะไรวะนึกว่าจะขยันเวลาต่อมาบักเดดก็มาที่งานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นในบ้านของน้องลิบบี้เพราะไอเด็กพวกนี้มันหาเรื่องปาร์ตี้กันได้ทุกวันซึ่งไอพวกนี้ก็เข้ามาวุ่นวายในห้องนอนแล้วก็มาเจอกับโน้ตบุ๊กที่โคตรจะแรงที่สุดในสมัยนั้นไอพวกนี้ก็เลยลองปิดไฟเพื่อจะดูสีสันของหน้าจอที่มันเคลมว่าชัดนักชัดหนาแต่ในขณะที่กำลังดูเพลินๆจู่ๆน้องลิบบี้ก็ได้พาหนุ่มเข้ามาในห้องเพื่อจะสแวกแก๊กกันเหมือนกับที่เคยทำทำให้ไอพวกนี้ต้องตกตะลึงเติงๆเพราะไม่คิดว่าจะได้ดูหนังสดต่อหน้าต่อตาแบบนี้กูอยู่ได้ทั้งคืนแต่บักเดดก็ไม่ชอบใจที่จะเห็นน้องลิบบี้สแวกแก๊กกับคนอื่นมันก็เลยส่งเสียงดังจนทำให้น้องลิบบี้ตกใจและตีเนียนเข้ามาโชว์โน้ตบุ๊กทั้งที่เมื่อกี้กำลังจะได้สแวกแก๊กอยู่แล้วมาขัดขวางคนกำลังจะสแวกแก๊กแม่งโคตรจะบาปแต่น้องลิบบี้ก็เหมือนจะไม่ชอบใจที่บักเดดมาเล่นโน้ตบุ๊กของเธอเธอก็เลยท้าบักเดดด้วยการแข่งกันแฮกนู่นนี่นั่นและถ้าหากว่าเธอชนะบักเดดจะต้องเป็นลูกน้องของเธอไปตลอดชีวิตซึ่งบักเดดก็โอเคแล้วบอกว่าถ้ากูชนะมึงจะต้องออกเดทกับกูและสแวกแก๊กกับกูแบบตายอดตายอยากกูถึงจะรับคำท้าถ้าแข่งเพื่อจะได้สแวกแก๊กกูจะมีแรงฮึดกว่าเดิมเป็นร้อยเท่ารับรองว่าไม่แพ้แน่นอนน้องลิบบี้ที่คิดว่าเธอเก่งกว่าก็บอกว่าโอเคเพราะเธอก็ไม่เคยกลัวเรื่องการสแวกแก๊กเหมือนกันถ้าแพ้ก็แค่สแวกแก๊กมันจะไปยากอะไรกูก็ทำทุกวันนั่นแหละครับหลังจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็แข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายโดยที่ให้ไอ้แก๊งเด็กเหอมอยพวกนี้เป็นกรรมการคอยตัดสินว่าในแต่ละวันใครมันจะได้คะแนนมากกว่าซึ่งคะแนนมันก็ดันสูสีจนแทบจะหาผู้ชนะไม่ได้เพราะเพื่อนๆก็ไม่อยากจะให้บักเดต้องสแวกแก๊กกับน้องลิบบี้เพราะพวกมันไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลยสักนิดถ้ามึงสแวกแก๊กให้พวกกูดูก็คงจะตัดสินให้ชนะไปแล้วเวลาต่อมาบักยูก็ส่งโน้ตบุ๊กมาให้บักเดทนั่นก็เพื่อจะเป็นการล่อซื้อเผื่อว่าบักเดทจะเปลี่ยนใจและมาเข้าร่วมกับมันเหมือนกับที่มันต้องการแต่บักเดทก็ไม่ได้สนใจเพราะช่วงนี้กำลังหมกมุ่นอยู่กับน้องลิบบี้ก็เลยยังไม่คิดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องของการสแวกแก๊กก็เป็นธรรมดากูต้องการใช้ปืนใหญ่ในขณะเดียวกันที่บักโจอี้ที่ตอนนี้ก็เหมือนจะร้อนใจเกี่ยวกับแผ่นดิสข้อมูลที่ก๊อปปี้มามันก็เลยงัดแผ่นดิสออกมาแล้วรีบเอามาให้บักฟรีกพร้อมกับบอกว่านี่คือแผ่นดิสไฟล์ขยะที่พวกของบักยูกำลังตามหาบักฟรีกที่รู้แบบนั้นก็โคตรจะงงเพราะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบักยูคือใครและไอ้แผ่นดิสนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ในขณะที่บักฟรีกกำลังงงมันก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้พวกตำรวจกำลังนั่งแอบฟังและถ่ายรูปของไอ้สองตัวนี้แบบไม่หยุดไม่ยั้งอ้าวชิบหายแล้วมึงพาความซวยมาให้กูชัดๆบักฟรีก็เลยรีบเอาแผ่นดิสไปซ่อนโดยที่มันก็ไม่รู้ว่าไอ้แผ่นดิสนี่มันสำคัญอะไรกันนักกันหนาซึ่งมันก็ทำให้บักฟิกต้องซวยเพราะจู่ๆพวกตำรวจก็พากันบุกเข้ามารวบมันที่บ้านในข้อหาเป็นแฮกเกอร์ตามที่บักยูมันใส่ร้ายอีกเหมือนเดิมบักฟิกก็เลยรีบโทรไปหาน้องลิบบี้เพื่อจะบอกว่าซ่อนแผ่นดิสไว้ตรงไหนนั่นก็เพื่อจะให้น้องลิบบี้ช่วยหาข้อมูลจะได้ช่วยมันออกไปจากซังเตเพราะยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยช่วยกูด้วยน้องลิบบี้ก็เลยรีบไปเอาแผ่นดิสแล้วก็มาหาบักเดทเพื่อจะให้บักเดทก๊อปปี้แผ่นเอาไว้ซึ่งบักเดทที่ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จำเป็นที่จะต้องรับแผ่นดิสเอาไว้เพราะกลัวว่าน้องลิบบี้จะไม่ชอบใจ และไม่ให้มันสวายแก๊กเหมือนกับที่มันต้องการช่วงนี้ให้ทำอะไรก็ยอมหมดแต่พอก๊อปปี้ข้อมูลเสร็จจู่ๆบักยูก็โทรมาและบอกให้บักเดสรีบหาแผ่นดิสมาให้เพราะถ้ามึงไม่เอามาคืนแม่ของมึงจะต้องติดคุกในข้อหาต่างๆที่กูต้องการเนื่องจากตอนนี้กูแฮกระบบของกรมตำรวจและจะยัดข้อหาอะไรก็ได้ให้เด็ดแม่ของมึงต้องเข้าไปอยู่ในซังเตตลอดชีวิตโดยที่ตำรวจก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักนิดเอาแม่กูเกี่ยวอะไรด้วยวะบักเดสที่ไม่อยากจะให้แม่ต้องซวยไปด้วยก็เลยเอาแผ่นดิสมาคืนให้กับบักยูโดยที่มันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้บักเดสได้ก๊อปปี้เอาไว้แล้วจากนั้นบักเดสและพรรคพวกก็พากันมาดูไฟล์ขยะที่บักโจอี้ได้ก๊อปปี้เอาไว้ซึ่งมันก็มีแต่รหัสโค้ดมากมายที่เป็นส่วนผสมของไวรัสคอมที่บักยูเป็นคนสร้างขึ้นนั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าหัวสมองของบักเดสเพราะมันก็ใช้เวลาวิเคราะห์รหัสโค้ดจนได้รู้ว่าตอนนี้โปรแกรมที่บักยูได้ฝังไว้ในระบบของบริษัทกำลังกลืนกินตังจำนวน 21 ล้านเข้าไปสู่บัญชีที่มันต้องการอยากให้เข้าแต่มันก็ยังไม่โอนเพราะไม่อยากจะมีพิรุธซึ่งมันก็ทำให้บริษัทไม่มีทางรู้เลยว่าตอนนี้กำลังถูกสูบตังออกไปเพราะบักยูมันทำโคตรจะเนียนมีแต่กูนี่แหละที่ดูออกบักเดสที่รู้แบบนั้นก็เลยวางแผนและบอกว่าพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันเปิดโปงบักยูเพื่อที่บักโจอี้กับบักฟีจะได้รอดพ้นจากการถูกใส่ร้ายแล้วก็รวมถึงพวกเราทุกคนที่ตอนนี้กำลังจะถูกใส่ร้ายด้วยเหมือนกันถ้ามัวแต่นิ่งเฉยอีกไม่นานก็จะโดนจับไปขังแน่ๆนั่นแหละครับปฏิบัติการล้วงลับจากบักยูก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งทุกคนก็ช่วยกันทำตามทุกอย่างที่บักเดสสั่งจนเข้าใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาทุกทีแต่ลำพังแค่พวกเขาก็ยังไม่พอน้องลิบบี้ก็เลยพาบักเดสมาเจอกับแฮกเกอร์ซุปตาที่เป็นคนกว้างขวางในวงการแฮกเกอร์ซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็เหมือนจะโอเคและบอกว่าจะติดต่อไปยังแฮกเกอร์ทั่วโลกก็จะรุมจัดการบักยูที่ชอบคิดว่าตัวเองเป็นโนหนึ่งของวงการบอกแล้วว่าอย่าขิงให้มากและพอถึงเวลานัดหมายแก๊งเด็กเฮอร์มอยกับโน้ตบุ๊กคนละเครื่องก็พากันมาซุ่มที่ตู้โทรศัพท์ในสถานีรถไฟใต้ดินเพื่อจะเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตโดยการใช้โทรศัพท์สาธารณะเป็นตัวเชื่อมซึ่งมันก็ทำให้ระบบของบริษัทเอลิงสันต้องปั่นป่วนจะไม่มีใครสามารถทำงานได้อีกต่อไปบักยูที่เห็นก็พยายามสกัดและกำจัดคนที่เข้ามากวนในระบบแต่ด้วยความที่แก๊งแฮกเกอร์จากทั่วโลกกำลังช่วยกันรุมกระทืบบักยูก็ทำให้บักยูต้องหน้ามืดจนหัวสมองของมันต้อง error และทำท่าจะ overheat เราไม่เคยเจอการป่วนระดับนี้มาก่อนใครมันจะไปเคยเจอซึ่งมันก็ทำให้บักยูต้องพ่ายแพ้แถมไวรัสที่มันได้ปล่อยเอาไว้ก็โดนกำจัดเรียบจนไม่เหลือสักตัวมันก็เลยต้องนั่งหน้าแห้งเพราะตังค์ที่มันกำลังจะได้ก็ยังไม่ได้โอนเข้ากระเป๋าตังค์มาเลยสักบาทแม่งเอ้ยหมดกันทำมาตั้งนานแต่ถึงบักยูจะพ่ายแพ้เหล่าแก๊งเด็กเฮอร์มอยก็โดนตำรวจจับเพราะใช้โทรศัพท์สาธารณะในการแฮกระบบของบริษัทเอลลิงสันทั้งที่กำลังช่วยบริษัทนั้นอยู่แท้ๆส่วนบักยูที่ยังไม่สลดก็ตีเนียนทำงานต่อไปเพราะคิดว่าทางบริษัทก็ไม่น่าจะรู้ว่ามันนั่นแหละคือแฮกเกอร์ที่เรียกค่าไถ่แต่มันก็ตีเนียนได้ไม่นานเพราะจู่ๆบักเอมานูเอลก็โผล่ออกมาหน้าทีวีจากการแฮกระบบของเหล่าแฮกเกอร์ซึ่งมันก็ได้บอกว่าคนที่เป็นคนปล่อยไวรัสแล้วเรียกค่าไถ่จากบริษัทมันก็คือบักยูนั่นแหละไม่ใช่แก๊งเด็กเฮอร์มอยแต่อย่างใดซึ่งก็ทำให้บักยูที่เพิ่งจะสวัสแกกับเมียเสร็จรีบชิ่งหนีทันทีแบบไม่รีรอโดยที่ทิ้งให้คุณเมียต้องมึนงงอยู่คนเดียวเมียของมันก็เลยโดนจับแบบวาเวแม่งทำไมมันหนีไวจังวะแต่มันก็หนีไปได้ไม่ไกลและโดนรวบคาเครื่องบินทั้งที่ปลอมตัวจนเนียนซะขนาดนั้นแม่งหากูเจอได้ยังไงวะซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ได้จบลงน้องลิบบี้ก็ยอมที่จะออกเดทกับบักเดสเพราะบักเดสช่วยทุกคนเอาไว้จนทำให้น้องลิบบี้ซาบซึ้งตรึงใจ และตัดสินใจที่จะสแวกแกกับบักเดทจนกว่าเธอจะเบื่อแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจะได้ไม่เบื่อซึ่งมันก็ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเพราะมันสแวกแกกันถึงแม้ว่าจะสแวกแกกันแบบชั่วคราวก็ตามถือว่าสร้างเสริมประสบการณ์และเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ